ถ้าแม่ทำงานบ้านนะคะ ทุกตัวจะอยู่ในความสงบค่ะ คือ คือจะนั่งกันแบบ ดูแม่ถูบ้าน อยู่ในความสงบมาก คือจะไม่ จะไม่มายุ่งไม่มาอะไรนะ จะแบบนั่งกันนิ่งๆ เฉยเลย ลุง ไปนั่งที่ แม่ค่ะ ทุกตัวจะอยู่ในความสงบค่ะ ถ้าแม่อ้อมทำงานบ้าน มันต้องใส่ไง แล้ววันนี้แม่อ้อมสั่งเสื้อมา ก็ผิดค่ะ คือต้องเก็บไว้ใส่ตอนโตเลย คือผิดไซส์ ผิดไซส์ค่ะ ก็เลยต้องเก็บไว้ใส่ตอนโต เดี๋ยวต้องสั่งใหม่อีก อันนั้นก็คือต้องเก็บไว้ โอ้ยเสียดายมากเลย ลายน่ารักมาก ลายมิกกี้เมาส์ สีเหลืองสามตัว มาเอกเลยค่ะ ต้องรอ <laughs> ต้องรอให้ตัวเท่าถุงเพชรอะค่ะ คิดดูแล้วกันอะ ตั้งอีกตั้งนานกว่าจะเท่าถุงเพชรต้องใส่ใหญ่กว่าถุงเพชรด้วยมั้ง เออ แล้วเนี่ย ลูกแม่อ้อมก็ตัวนิดนึง เดี๋ยวต้องไปดูใหม่อีก โอ้ อันนี้มันเบอร์ศูนย์ไง สั่งคราวที่แล้วมันเป็นเบอร์ศูนย์ ทีนี้เนี่ยแม่อ้อมก็คิดว่าเอออันนี้เบอร์เราก็ดูแล้ว แต่มันก็สิบสามนิ้วเนาะ จริงๆแล้วมันไอ้เบอร์ศูนย์เนี่ย มันรอบตัวแค่แปดนิ้วไง ทีนี้มันก็เล็กไปแล้วอะเบอร์หนึ่งก็ รอบตัวสิบนิ้ว แต่ว่าต้องเป็นเจ้านี้ไง แล้วแม่อ้อมก็ไปสั่ง เจ้า ใหม่อย่างเงี้ยไง ก็เลยผิดไซส์ไป ผิดไซส์ไปก็คราวนี้ทำไงล่ะ แม่อ้อมก็ต้อง เอามา ต้องมาดูใหม่อีกทีนึง ถ้าอากาศยังเย็นอยู่คือต้อง คือก็คืออยากให้ใส่อะเพราะว่าบางทีเขานอนกัน เขาจะนอนกันแบบว่าตะเกะละกะไม่ได้สนใจอะไร เราก็เป็นห่วงว่ามันจะหนาวพุงไหม หนาวพุงไหมอะไรเงี้ย คือ ใส่ไว้ก็ดีอะค่ะ เออ แต่ตัวมันเล็กไปเนาะ เดี๋ยวแม่ดูให้เบอร์หนึ่งแล้วกันลูก เล็กไปนิดนึงนะครับ แต่มันเป็นผ้ายืด มันเป็นผ้ายืด เหมือนพี่ฝนเนี้ยใส่แล้วมันก็ไม่เป็นไร เหมือนพี่ฝนเนี้ยใส่ฟิตฟิตแต่ลูกจะได้หล่อๆ เข้าใจไหมครับ เมฆมา เมฆเนี่ยตัวใหญ่ มาแรกๆตัวเล็กกับเพื่อนเลย ตอนนี้ตัวใหญ่กับเขาเพื่อนแล้วล่ะค่ะ น้ำหนักท่าทางจะหนักด้วย อืม เมฆเนี่ย <laughs> ก็ดูสิ นั่นใคร ดูเมฆดูสิว่านั่นใคร นั่นเมฆใช่ไหมลูก พ่นยาใส่ยาแค่กินเรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ทำความสะอาดและเหลือแค่ปิดมุ้งจัดของเข้าแล้วก็ เอากระบะทรายเข้าแล้วคันนี้ คันนี้แม่อ้อมก็ต้องไปต่อด้วยพี่ฝนละคันนี้พี่ฝนเหมือนเดิมค่ะสเต็ปน้องต่ายนี่คือ ทำช่วงเช้าสองชั่วโมงแล้วก็กลางคืนก็เหลือแค่ เช็ดกรงให้หญ้าให้อาหารแล้วก็ทำความ ดูแลเรื่องตาเขาเพราะว่า เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องตาอยู่สองตัวคือก๊วยเจ๋งกับลาเต้ นี่แม่ว่ามันฟิตไปเนาะลูกมันไม่ปิดตูดเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่ดูให้ใหม่ อ่ะดูสิใครต่อใครอ่ะ <laughs> สงสัยกันนะใครต่อใครลูกใครอ่ะใครครับ <laughs> ใครครับ อ่ะมาดูสิลูกใครครับ <laughs> ยังไม่หายสงสัยกันอยู่เลยค่ะว่าเอ๊ะเมื่อกี้รูปใคร ยังไม่หายสงสัยค่ะ <laughs> เมฆกับหมอก <laughs> ยังไม่หายสงสัยมีคุณนายลุงคนเดียวเนี่ยแหละจอมวุ่นวายเนี่ยค่ะจอมวุ่นวายค่ะเนี่ยเนี่ย น้องยังไม่หายสงสัยเลยลูก เมื่อคืนหัวค่ำไม่ยอมเอาผ้าค่ะเขี่ยผ้าออก ไม่เอาผ้าเลย และนี่นะคะนอนเหมือนนอนบนเตียงอะค่ะแล้วก็หนุนหนุนผ้าห่มนะ นี่นี่รู้ว่าแม่อ้อมเอาข้าวมาให้ไงคะ เลยชะโงกหน้าดู ดูนอนดิคะสบายไหมล่ะอืมอือหือ ไม่รู้จะบรรยายว่าอะไรดีเนี่ย ดูสิคะ <laughs> ดูหมานอน <laughs> หนาวอากาศมันเย็นอะเนาะ รู้ว่าแม่เอาข้าวมาให้ ใช้ไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะลูกนะเก้าอี้มีตัวเดียวอันนั้นแม่ตั้งน้ำไว้ จุนแม่ก็จะทำบ้านให้สะอาดให้เรียบร้อยอะนะคะ คือหน้าบ้านนี้ให้เกลี้ยงเกลา แล้วเดี๋ยวพี่ฝนก็มาทำหน้าบ้านแม่อ้อมเลอะอีก เห็นไหม มาเออไว้มาฉี่ไว้เนี่ย เนี่ย หืมไอพี่ฝน หืม หืม หนาวอ่ะขี้หนาวอ่ะกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ฮะ ฟิตฟัดฟิตฟัด หืม หนาวอ่ะกลางค่ำกลางคืนอ่ะหนาวอ่ะ ดูหน้าสิคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้น้องก่อน